สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ก็กดเข้ามารับ รางวัล HEROIC Race กันเถอะนะคะ รอบนี้ทรายก็ไม่ได้ที่หนึ่งใช่แล้วเราได้ที่สองนะคะนี้เรารู้ผลอยู่แล้วเพราะว่าคนที่เขานำทรายนะคะ แบบว่าเขานำไปแล้ว แบบ เกินรอบทรายไปแล้วนะคะ แบบเรียกว่าตามไม่ได้ เราก็เลยรู้ผลแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามากดรับกันเถอะ ก็คือตอนนี้มันไม่มีอะไรเด้งมาให้ทรายกดใช่ปะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ วิ่งไปด้านขวานะ ก็ดูสัญลักษณ์ HEROIC Race ที่เป็นรูปธง นี่เลยกด Result ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ทุกคนถ้าไม่เจอให้กด Result นะ นี่ไง your final position นะคะ second นั่นเอง ได้ที่ 2 ค่ะ ก็เลยได้มังกรทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งตัวนี้คือตัว Scrapper Dragon นะคะ ที่เป็นธาตุแบบที่น่าสนใจที่ใส่แบบว่าสนใจมากนะคะ รองลงมาก็คือเป็นรางวัลที่ดีมากอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูทีเดียว Sky King Dragon ค่ะ แล้วก็กด อุ๊ย รู้แล้วรู้แล้ว อ่ะ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือ Winter Comet Dragon นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ Storage กันเถอะ เรียกว่า อย่าไปสนใจ กองดองนะคะ ตอนนี้ก็ขายเยอะมากจริง อยู่ไหน ด้วยความที่เน็ตก็ช้าด้วยนะ เดี๋ยวนะ โอเค อยู่ไหนอะ อ้าวหามังกรตะกี้ไม่เจอ โอเค อยู่ที่นี่ค่ะ Winter Comet ตะกี้นะคะ แล้วก็ Scrapper Dragon อยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อว่า ชื่ออะไรนะ Forest Servant นั่นแหละ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วล่ะ Scrapper อุ๊ย อยู่ที่ไหนอะ อุ๊ย หายไปแล้วค่ะ เรียกว่าจำไม่ได้แฮะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็คือได้ครบมาหมดแล้วเนาะ แต่ว่ายกเว้นว่าได้ตัว H นะคะ แต่ว่าทรายได้ตัวที่เป็น ออฟของ ฝั่ง HEROIC RACE เพราะว่าทรายเก็บ Arrow นะคะ ได้ทั้งหมด 15 อัน แล้วก็คันธนูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็คือทรายได้ในส่วนออฟของ ตัว High Priest นะคะ ที่ทรายลงคลิปของดราก้อนซิตี้ตัวล่าสุดไป ใช่แล้วทรายได้มา อันนี้นั่นเอง แล้วเดี๋ยวทรายใช้ Joker Orb ที่เขามีให้อีกประมาณ 40 มั้ง ก็คือสามารถที่จะอัญเชิญได้แต่ว่าทรายมีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ทรายจะเก็บไปอีกนะคะ เพื่อให้เพิ่มดาว หรือว่า Empower น้องได้นั่นเอง Empower มันต้องใช้ 120 ไง เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องรีบ มันรีบไม่ได้ไง ก็คือเก็บ Joker Orb นะคะมาเพื่อจะทำให้น้องได้ดาวนั่นเอง คือตอนนี้มันมีแค่80 ไง เพราะฉะนั้นดาวมันแบบ ยังไม่ได้ ถูกไหม ก็คือ รอว่าชิ้นส่วนจะเพิ่มหรือว่า Joker Orb จะเพิ่มนั่นเอง โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะสำหรับรางวัลที่ 3 นั่นเอง โอเค มากมายทุกคนกดรับข้างนี้นะคะ ที่กดไปให้ดูต้นคลิปนะคะ ก็เจอกันใหม่ HEROIC Race ครั้งหน้านะคะ แล้วก็ตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่แล้วนะคะ ที่เป็นอีเวนต์ ตัว something อ่ะเข้าไปดูนิดนึงนะคะ ก็พูดรวบเลยละกันเนาะ อันนี้เป็น Hurricane Runner นะคะ ที่เป็นอีเวนต์แบบสั้นๆ 2 วัน 21 ชั่วโมงเหมือนมาขั้นแหละค่ะ แล้วก็ให้เราวิ่ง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 นะคะ เพื่อไปเอาของรางวัล ที่เป็นแบบ สุดๆ แล้วก็คือจะเป็นน่าจะเป็นมังกรตัวนี้นะ Hurricane Dragon นะคะ ที่เป็นแบบก็คือที่เป็นในส่วนของมังกรตัวเอกของอีเวนต์นี้นะคะ Hurricane Runner นั่นเองมีถึงวันที่ 15 ตุลานะคะ จากวันนี้ ก็คือมาแบบช่วงสั้นๆนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ตรงนี้นั่นเองที่มี หีบสมบัตินะคะ ให้เก็บซึ่งในนั้นนะคะ มีเพชรถึง 1,000 gem คือแบบเฮ้ยแบบอันนี้คือแจกเยอะ เพราะฉะนั้นทุกคนหลังจากที่เราเสียเพชรให้กับHEROIC Race เยอะๆนะคะ เรามาเก็บ gem หรือว่าเพชรกันที่นี่ดีกว่า โอเค เป็น Review สั้นๆนะคะสำหรับอีเวนต์ใหม่ รวมกับการรับของรางวัล HEROIC Race นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เย้